กราบเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี ผู้แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับผม นายวิจารณ์ สิมาฉายา นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ในนามสภามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านมาปฏิบัติภารกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วราชอาณาจักรและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตในวันนี้ กับผมขออนุญาตกล่าวรายงานเกี่ยวกับการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ สรุปได้ดังนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตามแนวคิดพันธกิจสัมพันธ์มหาวิทยาลัยกับสังคม โดยเน้นบูรณาการด้านการสร้างบัณฑิตและพัฒนากำลังคนเชิงคุณภาพทุกช่วงวัย ให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคมและประเทศ ใช้ขบวนการวิศวกรสังคมเป็นนกลไกในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน โดยใช้งานวิจัยมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาท้องถิ่น ในด้านการศึกษา เศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนสร้างความมั่นคงมั่งคั่งด้วยโครงการส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าจากผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าเกษตรจากชุมชนสู่ตลาดแก้จนโครงการวิจัยขจัดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำจังหวัดศรีสะเกษ สร้างความยั่งยืนให้กับท้องถิ่นจังหวัดและประเทศ ในโอกาสต่อไปนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้แทนพระองค์ มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ จำนวน 357 คน แยกเป็น ปริญญาบัณฑิตจำนวน 346 คน ปริญญามหาบัณฑิตจำนวน 6 คน ปริญญาดุษฎีบัณฑิตจำนวน 5 คน ดังรายนามที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและคณะ จะได้กล่าวเบิกตามลำดับต่อไป
กราบเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี ผู้แทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กระผม รองศาสตราจารย์ประกาศสิทธิ์อานุภาพแสนยากร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ขออนุญาตเบิก นายวิจารณ์สิมาฉายา นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เข้ารับปริญญาบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษา ระดับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิต ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ จะจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรภายหลังที่ท่านเดินทางกลับแล้ว นายวิจารณ์สิมาฉายา กระผมขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เข้ารับปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวธิดาวันคันสอน นางสาวภัทรานิฐาราศี นางสาววันวิสาสอนกระสิน นางสาวกฤษณาทองเติม นางสาวพันวษาโยธา นางสาวเบญจมาศแสงสุตา
ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นางสาวนุชยามีกุศล นางสาวรัชรินบุญลีเลิศวงศ์ นางสาวนงลักษณ์ศรีตะวัน นางสาวอภิยาธรรมทวี นางสาวศิรดาฤทธิพรหม นางสาวสุดาพรโสดาธาตุ นางสาวพัทรดาบุระ ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวกัญญาวีเอกอำไพ นางสาวกุลนิเรืองศรี นางสาวกุลยาศรีมุม นางสาวข้าวขวัญศรีสัน นางสาวจันทิดาอภัยวงศ์ นางสาวจิรวรรณสมทวิน นางสาวจิรวรรณบุษบง นางสาวชลิกรเพชรผา นายณรงค์ฤทธิ์ทองปาน นายณัชนนท์คงวิมล นายณัฐวุฒิเสาเวียง นางสาวนิชการสันโสภา นางสาวไตรสุรางสายบท นางสาวธัญลักษณ์แสวงหา นางสาวธีรพรนันทสิงห์ นางสาวนพนาใจนวล นายนครินทร์ศรีสา นางสาวนฤมลวิปุละ นางสาวนิลวรรณศรีลากิจ นางสาวปริญญาบัวศรี นายพัชรพาลี นางสาวพันนิสาพรหมลักษณ์ นางสาวพันภาษาคำมา นางสาวพิยดาวงภักดี นางสาวภัทราลีลากุล นายมารุตสาวรส นางสาวยุพรัตน์ศรีนิน นางสาวละอองดาวจันทพรม นายสรายุทธด้วงทอง นางสาวสศิธรชำนาญ นางสาวสศินาดวงปา นางสาวสอนสวรรค์ขันพนม นายสราวุธงามอัครไพบูลย์ นางสาวสุดารัตน์ขุมเงิน นางสาวสุพิชชาเรื่อเรือง นางสาวสุภพรอินทรังสี นางสาวสุรัตวดีทูบวงศ์ นางสาวหนึ่งฤทัยพิลุน นางสาวอลิสราอ่อนน้อม ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายกสิดิษฐ์วันสุดล ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายนรชนบุญมา นายอมรขานชัย ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต นางสาวกชพรชัยพันธ์ นางสาวกิติยาสุขะ นายเกริกชัยศรีมาศ นางสาวเกศสุดาพิมพัฒน์ นายจักรพงษ์วงศ์วิโรจน์ นางสาวจันทิดาเชื้อทอง นางสาวจินนิพาโพทอง นางสาวจิรพรบุญทรง นางสาวชนิดาโยธี นางสาวทิติมาผาสุข นายทักษิณพงพิลา นายธินกรโพธิโสภา นายธนโชติอริยสุนทรกุล นายธนชัยสนอทรัพย์ นายธนาสิริจารักษ์ นางสาวธีรดาคมขำ นางสาวณัฐพรจันดาท้าย นางสาวบุญหลายไกลพนม นางสาวพรชิดารัตนวรรณ นายพัฒนะช่างถม
นายพีรนันท์วันสวง นายพุทธคุณัทเมืองจันทร์ นายพวาภพจันทรเติม นายภูบดินทร์คุณนาม นายยนต์บัวพันธ์ นางสาวละวีวันแพงตา นายรัชพงศ์อินทิพิษ นายรัฐพลอิทธิพงศ์ นางสาววรรณิดาบุญแก้ว นางสาววลัยรัตน์พินสาร นายศรีรัตน์ศรีมะเลิง นายศักดาวุฒิน้ำทิพย์ นายสุภพลชิงโคตรพงศ์ นางสาวสกาวเดือนแวววิไล นายสมศักดิ์อินทอง นางสาวสวลักษณ์อินทะ นางสาวแสงละวีหวดศรี นายอุกฤษบุตรดาพงศ์ ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวพรชิตาพิลา นางสาวอภิญญาพิมโคตร นางสาวอภิญญาอันทนิน ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวจันทการมังสา นางสาวธารรัตน์หลวงหา นางสาวลสลินหัวเสือ นางสาวณัฐวดีศรีลาชัย ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิต นางสาวชฎาพรวงคำเหลา นายชินกรคำหนึ่ง นายณัฐพลฝากทอง นายนพคุณกองมะเลิง นายนันทชัยกตศิลา นางสาวปิยรัตน์ดัตถุยาวัฒน์ นางสาวลุ่งทิวานนตพันธ์ นางสาวสดานันสุพันธ์ นางสาวสุนันทาบุญขาว นางสาวสุพรรณสาวิยาสิงห์ ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวขวัญพิชชาแสนสุข นางสาววรรณภาสมนึก นายอภิศักดิ์เกตแก้ว นางสาวณัฐธิดาชัยวัน นางสาวมลฤดีทองอ้วน นางสาวจินัทยาดวงมณีรัตน์ นางสาวสิริมาตัดพุทธา นางสาวสุดารัตน์บุญคล่อง นางสาวสุลักษณาแผงงาม นายยงยศเหลาทอง นางสาวอลิสาสุขุมพันธ์ นายธนาวุฒิชัยชาติ นายไกรสิทธิ์นามวิชัย นายพรชัยโยธา นางสาวกมลชนกภูกัน นายวชิรวิทย์บัวทอง นางสาวสุการดาวงปลั่ง นางสาวสุนันทาการจนะชาติ นางสาวสุภาพรใจเพ็ง นางสาวสุภาพรบุญมานันท์ นายภัทรพลจันเพ็ญ นายสรัญจารุชัย นางสาวสิริประภาศรีพลี นางสาวบันทิตาเขตขยัน นางสาวลุ่งทิวาบุญสม นางสาวพิชชาพรอาสา นางสาวอาริยาหงสาวัน ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2 นางสาวกัญญารัตน์ใจมน นางสาวนิสาชนคันสอน นางสาวมณีรัตน์สายอิน นายสลาวุฒิอสิพงศ์ นางสาวสุปรียาชัยรัตน์ นางสาวถาปณีแก้วเกต นางสาววราพรทองมน นางสาวประภาพรราชศรีโท
นางสาวเกตมณีธานี นายวัชพลนุเรนรำ นางสาวสุนิตาจินดาชาติ นายนทกรงิ้วชัยราช นางสาวธิดาพรก่อนแก้ว นางสาวบุญยรัตน์สะอิ่งทอง นางสาวกุลยรัตน์เหล่าผา นางสาวนพรัตน์พิมพ์ทน นางสาววริศราชัยปัญญา นางสาวหนึ่งฤทัยทองบุตร นายอภิษฐาเหล่าแค นางสาวสุนิตาเมืองจันทร์ นายณัฐนนท์ธรรมดา นางสาวอนันตาบุตรดี นางสาวเบญจมาศรัตพันธ์ นางสาวสุดารัตน์เก่นไทย นายจิรศักดิ์อุ่นอ่อน นางสาวเดือนตราทองเหลื่อม นางสาววรารัตน์มีฤทธิ์ นายทวีทรัพย์ทวีชาติ นายนพสินซึมรำ นายมัชชิมาลาดเสน นางสาวจิรพรจาตูม นางสาวพุทธิตาสมจิต ว่าที่ร้อยตรีสุภกรจำปานาค นายอมรวุฒิทองเทียนชัย นายทุวทนธรรมนิยม นางสาวจิรัตการเกตชาติ นางสาวดาวเรืองชัยสิริรัตนกุล นางสาวทิติดาพรจันบุญ ว่าที่ร้อยตรีหญิงอนงลักษณ์โยธี นางสาวธิดารัตน์สงสาร ว่าที่ร้อยตรีหญิงมานิตาสุพันธ์ นายวิทยาเดชกิ่งเกต นางสาวจิดาวันนรดา นางสาวพัชรภาวงศา นางสาวกมลทิพย์หงงาม นายอนุพลแก้วกอ นางสาวพุทธรักษ์ถาวร นางสาววัชรพรนามผล นางสาวกนกอ่อนล้ำเลิศ นางสาวพัชรภาทองเชื้อ นางสาววรคณาปรือปรัก ว่าที่ร้อยตรีหญิงดาริกายิ้มแย้ม นายสุภกรเจริญผล นายสุภกฤษด้วงแก้ว นางสาวอรยาดวงนิน ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิต นางสาวกัญญรัตน์ดีวัน นางสาวกัลยรัตน์ชินชัย นางสาวกัลยาในสว่าง นางสาวกัลยรัตน์น้ำหวาน นางสาวกาญจนาสิรินัย นางสาวเกศิรีวันเวช นางสาวเกวลินงามสิริ นางสาวจันจิรานามสมบูรณ์ นางสาวจันจิรายอดลี นางสาวจันทราอาจแก้ว นางสาวจารุวรรณบริสุทธิ์ นางสาวจิรนันท์สมนา นางสาวจิรัชยาเครือคำ นางสาวจุไรรัตน์บุตรรัก นายเจษดาธานี นางสาวเจษดาพรวรรณา นางสาวชดาพรปัดซ้าย นางสาวชนิการศักดิวงศ์ นางสาวชนิการสินสิริ นางสาวชนิสาโสดา นางสาวชลิตาทีงาม ว่าที่ร้อยตรีชัยธวัฒน์ทองลบ นายชัยวัฒน์ชัยพันธ์
นางสาวชุติมาศรีบุปผา นางสาวโชติรสพวงอก นางสาวทิติมาผงกุลา นางสาวณัฐนรีวงศ์วันดี นายณัฐรากรเพลิดนอก นางสาวดณพรชนกอาภรณ์ศรี นางสาวดวงนภาคันสอน นางสาวทิพวดีคำสุข นางสาวธนพรพิมมาศ นางสาวธนพรมีฤทธิ์ นายธนวัฒน์แก้วชาลี นายธีรสันบุญจูง นายธีรวัฒน์ปัฏฐาสาย นางสาวนริศราจันดารา นายนิติพงษ์แสงบุตร นายบดินทร์แล่ล้อม นางสาวเบญจวรรณแสงทับทิม นางสาวปวีสุดาชาพิพักษ์ นางสาวปิยธิดาบุญตา นางสาวปิยนุชภูมี นางสาวพรทวีลุนศิลป์ นางสาวพรพิมลสายเสน นายพฤษมงคลเสริม นางสาวพัชราพรบุญคร ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชริตาทองเลิศ นางสาวพัชรีนามปัญญา นางสาวพิกุลอาญาสิทธิ์ นายพีนิธิสิริคุณากรรุต นายพุทธชาติบุญชู นางสาวเฟื่องระดาบุญนรา นายภักพลจวงพลงาม นายภูตะวันจันทร นางสาวมนทการหาดคำ นายรมนลินพิเคราะห์ นางสาวรวิภานางวง นางสาวรุจิดาพรโพกระสัง นางสาววนิดาธรรมนิยม นางสาววรรณดาสินโพ นางสาววันนิดาประทุมเลิศ นางสาววลุรีด้วงหิรัน นายวันชนะทองสุ นางสาววายุพักแสงเขต นางสาววิมวิภาไม้เลิศล่า นายวีรพลคำบุตรดา นายสราวุธขาวสลับ นางสาวสศิวิมลตะเคียนเกลี้ยง นางสาวสวิชยาเงินดี นางสาวสุดารัตน์เยื่อใหญ่ นางสาวสุนิวิภาบุญพจน์ นางสาวสุพรรณีลีประโคน นายสุรวุฒิทองล้วน นายอดุลวัฒน์อัปปการัตน์ นางสาวอังควิภาไทยทอง นางสาวอาริยาอุมาลี นางสาวอิสรางทองเสา นางสาวอุศนาแก้วกอ นางสาวอุศนีกรแก้ว ว่าที่ร้อยตรีเอกลักษณ์พิทักษ์ ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวกมลธิตาปานคำ ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต นางสาวกนกวรรณทองภาพ นายกิตติอาจวิเชียน นางสาวกิตติราพรหารบุตร นางสาวชดาทิพย์แก้วนิน นายชนะพงษ์บุญตรการ นางสาวชนิพรวิรสร นางสาวดวงกมลยวนพันธ์ นางสาวดารุณีสุภาพ นางสาวปนัดดานามวงศ์ นางสาวภกาวดีพันธุชาติ นางสาวภูสนิสาอินทสมบัติ นางสาววันสิริสุรชาติ นางสาวสศิวิมลทองทิพย์ นางสาวสิดาพรสังขพงศ์ นางสาวสุพิญญาสมหมาย
ปริญญารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งว่าที่ร้อยตรีหญิงจารุวรรณชมนิ่ม ปริญญารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต นางสาววัชรพรอังกาบขาว นางสาวสุกัญญาทองลือ ปริญญาบัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวจิรวรรณทองมวล นางสาวพรสิริจันทแจ่ม นางสาววรังคณาสันธาลุนัย นางสาวจิราพรวัฒนวิพัฒน์ ปริญญาบัญชีบัณฑิต นายกรวิทย์สารมิตร นางสาวกัญจนาจันด้วง นางสาวชยาภาส่งเสริม นางสาวชลิดาโพอุดม นางสาวทิพรดาวงมณี นางสาวธนารีตาแสง นางสาวธิดารัตน์ชัยศาสตร์ นางสาวเนตินันนันทพันธ์ นางสาวปิยมนโปร่งจิต นางสาวพัชรพรเกศสิริ นางสาววราพรวิรศรี นางสาวสศิธรธรรมจิต นางสาวสิริยากรพวันตุ นางสาวอัญชิสายายอ่าน ปริญญานิเทศศาสตร์บัณฑิต นายดนัยดวนใหญ่ นายดนัยฤทธิ์แท่งทอง นางสาวสุชาดาบุตรสุวรรณ ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต นางสาวชุติมาอัคคบุตร นางสาวณัฐนิชาสุรเสน นางสาวรัตนาพรกันมา นางสาวรุ่งฤดีศรีผ่องใส นางสาววารุณีต้นโสภา นายศิรนันท์ผลแก้ว นายสมรักวรรณประเสริฐ ปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวกวินธิดาจอดพิมาย นางสาวชนิภาบุญเลิศ ปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายพงรักมีศรี นางสาวธีรยางามแสง ปริญญารัฐศาสตร์บัณฑิต นายกิติทัศน์แซ่ตัง นางสาวณัฐนิชาบุญเฟือง นางสาวนฤตยาธรรมาภิมุข นายนันทวุฒิเมืองจันทร์ นายประกาศิษย์บริสุทธิ์ ว่าที่ร้อยตรีหญิงปัญญาทิพย์จันแก้ว นางสาววรรณิภาอิ่มอุบล นางสาวสิริวิภาพลภักดี นางสาวสันทนาสารภาพ นางสาวสุกัญญาไตรรงค์ ปริญญาเทคโนโลยีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายวัฒนาชัยเชษฐ์ นางสาวคณิษฐาจันสมุทร ปริญญาเทคโนโลยีบัณฑิต นายกฤษบุตรเทวิน นายชัยวัฒน์สะอิ่งทอง นายณัฐกรพิลา นางสาวธาราอ้นบำรุง นายสุรชาติสงคราม นายทวีชัยดวงศรีมา นางสาวสิริพรชูเชื้อ นายสิทธิพรวงศา นางสาวปณิดานิลไทย นายสุริยวงศ์คำเสียง
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษา ระดับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2566 แก่นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษในวันนี้ เพื่อให้ประกอบพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตทั้งปวงณมณฑลพิธีนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจะได้ประกาศนามบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา เพื่อรับพระราชทานปริญญาบัตรณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ซึ่งได้ประดิษฐานเป็นประธานในมณฑลพิธีนี้ตามลำดับ เพื่อเป็นสวัสดิมงคลและเชิดชูเกียรติ ปรากฏตามที่ทรงพระมหากรุณาสืบไป ปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นายทวีศักดิ์สังวัง นางเนตรนภาสารวัน นางสาวรัตยาโฉมเฉลา นางรุจิรดาศรีสุธรรม นางวันดีพรหมา ปริญญาครุศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวกุจพรแก้วกัน นางสาวจิดาภาชมไพศาล นางสาวนุชลีมโนรัตน์ นายประดิษฐ์อารามเรือง นายมนทิวาสงคราม นายอภิวันศรีตะวัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ